มื้อนี้หมดไปสามร้อยเหรียญโคตรถูกยังถูกถูกมากมากิน เป็ดเป็ด You want to say hi? You see? You say meow? Hello from เซินเจิ้น สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ นันจะพาทุกคนมาหนีเที่ยวที่เซินเจิ้นอีกแล้ว ก็รอบนี้นะคะ ก็จะมา สองวันหนึ่งคืน รอบนี้นะคะ เราก็มาโดยรถไฟเร็วนะคะ ก็ไปนั่งที่เวสต์เคาลุนนะคะ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ก็มาถึงเซินเจิ้นเลย So we go eat first, right?
ใช่
โอเค Where?
Yeah.
ยักฟองตีนเถ
The biggest shopping mall in Shenzhen.
อ่าก็คือห้างที่ใหญ่ที่สุดในเซินเจิ้นนะคะ ใหญ่จริง
Know exactly what to do to blow my mind.
อูดิวอล์กคุณเคนจะพามากิน เป็ดเป็ด
We need to walk to Zone D.
โซนดี
Yeah, D is Zone C.
มีหลายโซน
Shopping mall has five zones.
อือฮึเข้ามาก็เจอโซนเครื่องสำอางเลยนะคะ เหมือน ไอ เอฟ ซี Mall เลยอะที่ฮ่องกง
Take a trip around your body. Boy, I love the way you got.
From Zone A to Zone E
อ่าฮะ
is about ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
Yeah.
เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินก่อนนะทุกคน ยี่สิบ นาที
twenty minutes later.
ตอนนี้ก็คุณเคนนะคะ สั่งอาหารอยู่ที่นี่นะคะ เวลาสั่งอาหารก็สแกนแล้วก็สั่งอาหารแล้วจ่ายตังค์เลย ก็อาจจะแบบยุ่งยากลำบากสำหรับคนไทยหน่อยนะคะ แต่ว่ามันสามารถลิงก์ credit card หรือว่าแบบเอ่อ pay ออนไลน์ได้นะคะหวานหวานๆคุณเคนสั่งซุปไปน่ากินนะซุปกระดูกหมูอันนี้อะไรอ่ะ
Mushroom.
โอ้ยขอโทษ
Try the pigeon.
อ๋อ pigeon เหรอ
Mm, pigeon.
อ๋อ I think it's หมู
Pigeon. What are you doing?
ไก่หอมมาก
Roast chicken. But in Chinese it's called very, very soft chicken.
นุ่มจริง บอกว่าเป็น roast roast chicken ไอไก่หมุน แต่ว่าไก่หมุนหรือไก่หันบ้านเราเรียกว่าหันใช่ไหมนุ่มมากฮ่องกงเรียกขาวฝาน ที่ไชน่าเรียกขาวปั้น
Mm.
ก็นันอยากดื่มน้ำเย็นๆนะคะ ก็เลยสั่ง เอ่ออูหลงทีมา
Chicken อร่อยไหม
อืม chicken อร่อย
อร่อย
ซอส
But the salty chicken better.
No, not same. Salty chicken also อร่อย อ่าชื่นใจ ก็สั่งหน่อไม้มานะคะ เป็นหน่อไม้แบบรสชาติเผ็ดนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆ แล้วคุณเคนก็ได้เผ็ดแบบเผ็ดเลเวลหนึ่ง เผ็ดนะ
เผ็ดก็ไม่กิน Much better than Hong Kong.
ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้หมดไปสองร้อยสี่สิบเหรียญ ตอนนี้กำลังไปเดินเล่นทั่วๆห้างก่อน แล้วก็นั่นอะจะหาร้านทำเล็บนะคะ ก็เมื่อกี้เจอแล้วหนึ่งร้านฝั่งตรงข้ามร้านอาหารเลย แต่ว่าร้านนั้นตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปถามนะ ก็คือเห็นป้ายดูป้ายอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปดูที่อื่น ว่าราคาจะเท่าไหร่ เราก็จะเลือกราคาที่แบบว่าถูกๆซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
Yeah. Then we go back to zone D 啦。
โอเค โซน E ใช่ไหม this one โซน E
อืม
E E ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีอะไร แล้วก็มีเป็นแบบว่าพวกแบบ
For the children.
เออเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ <sighs> เดินเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เหมือนเดินออกกำลังกาย สวยไหม สีขาว Can wear with the the white ไม่ต้องเรียกพนักงานนะคะ ให้คุณเคนจัดการให้ I see the price
ร้อยยี่สิบเก้า
เหมือนเขาจะทำแบบสไตล์คล้ายๆเวียดนามอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยอันนี้ อันนี้มีแบบ ไม่ใช่ No, they wear like this cover like this. It's not bad จริง อันเนี้ยถ้าคนแบบแต่งตัวเป็นๆ น่ารักเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญนี้นะคะเช็คหน่อยสองร้อยสิบเก้า
ไปไป
ได้เหรอ
ไปอืมไปไป
เจ็ดร้อยหกสิบนะคะ ก็ลดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์เราลงมาชั้น G โซน D ก็ยังเป็นแบบอาหารเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
Uh, uh, Crystal or the hot pot.
อ๋อ hot pot ผู้หาวอีซื่อแบบ excuse me สนใจสิ่งนี้ มาเจอเขาจัดบูธแมวพอดี Go ไหม We have no plan.
Yeah, no pan.
อยาก go ไหม Want to see camera? You want to say hi? You see? You say meow?
I cannot. Oh, darling, you see the white one very big.
Yeah.
<laughs> My turn. <laughs> Yeah, the winning number. This one is the winning number. What is it?
หกสิบแปด
六十八，入翻屋。
จริงเหรอ
正十。
ครั้งที่มาเซินเจิ้นนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดนะ เล่นอันนี้ สนุกสนุกลุ้นๆกัน ก็เผื่อจะได้สักห้าร้อยหนึ่งพันคนถ้าใครเห็นร้านนี้นะ ให้แวะเข้าไปซื้อไอ้นี่ขนม ที่มันจะเป็นคล้ายๆหมูหยองข้างบนอ่ะ อันนี้อ่ะอร่อยมาก ขนาดเพื่อนนั่นอ่ะ กินแบบของยากๆอ่ะ ยังบอกว่าอันเนี้ยอร่อย ไอ้อะไรตอนนี้เหมือนคุณเคนกำลังจะหาร้านนวดแถวๆนี้อยู่ ก็จะไปนวดรอ รอเวลา ร้านนวดนะคะ ที่คุณเคนหามาให้ เขาก็เสิร์ฟด้วยน้ำชาลอตเราก็เลือกสครับเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นอ่ะ ชอบสครับด้วยแล้วก็นวดด้วยนะคะ นั่นสครับห้าสิบนาที แล้วก็เอ่อนวดอีกห้าสิบนาที ก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบนาทีนะคะ เขาก็เผื่อเวลาอาบน้ำให้ด้วย แล้วก็เอ่อราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยหน่อยๆ ก็อ่ะตีเป็นสี่ร้อยนะคะ ก็เกือบสี่ร้อยก็ถือว่าถูกกว่าที่ฮ่องกงนะทุกคน เพราะว่าที่ฮ่องกงอ่ะแค่นวดอย่างเดียวอ่ะก็ประมาณร้อยเก้าสิบแล้วอ่ะสามสิบนาทีอ่ะเออสองชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก นวดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดีมาก นวดดีมาก แต่ว่าไม่แนะนำสครับ สครับเจ็บ
Boy, I love the way you got me. Sorry, I
เราเดินมาถ่ายรูปข้างใน สวยมาก
on my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby.
ร้านด้านในนะคะ นั้นได้นั่งเป็น outdoor outdoor ก็จะประมาณนี้
Know your lips are golden, baby, get me high.
เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้หมดไปสามร้อยเหรียญ โคตรถูกยังถูกถูกมาก ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ กำลังจะไปโรงแรม แล้วคือโรงแรมอ่ะ ก็ห่างจากร้านอันเนี้ย สิบห้านาที แล้วค่าห้อง สี่ร้อยสิบเก้าเหรียญรวมแวตแล้วเรียบร้อย ก็คือถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
Golden, baby, get me high. Touching me like lightning, keeping it exciting. Know your lips are
อืม
Can we close the door?
สี่ร้อยสิบเก้าเหรียญ โอเคอยู่นะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน ก็ check out แล้วเรียบร้อยดีโรงแรมแล้วก็ข้างๆโรงแรมมีร้านขายของชำด้วยนะ ก็สะดวก ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินติ่มซำกันนะคะ ก็วันนี้บอกคุณเคนว่าอยากกินติ่มซำเนาะ ก็มาจีนแล้วก็อยากลองติ่มซำบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วนั่นลองอร่อยมาก ก็เลยคิดว่าโอเค วันนี้ก็อยากจะลองอีกสักร้านหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้แล้วก็ จะลงในเพจไว้ให้นะคะ ก็ถ้าใครแบบอยากจะหาร้านหรือว่าตามไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวนันจะลงไว้ให้ ตอนนี้นันก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ ร้านนี้นะคะ มีนาฬิกาทรายมาอีกแล้ว แล้วเขาบอกว่าถ้าอาหารมาไม่ครบนะคะ ก่อนที่นาฬิกาทรายจะหมดเราได้กินครึ่งราคา เนอะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
Mm-hmm. Mm.
อันนี้น่ากิน หอม
Huh?
อีกนิดเดียวเท่านั้น ก็จะได้กินครึ่งราคาแล้วใช่ไหมที่รัก
Mm.
<laughs> คือ เซินเจิ้นคือแบบว่ามันใหญ่มากๆนะ แล้วแบบนันกับคุณเคนอ่ะก็มาแทบจะแบบ ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาหารที่เนี่ยก็จะถูกกว่าอร่อยกว่า แล้วก็มีตัวเลือกอ่ะเยอะกว่าที่ฮ่องกงนะคะ Mushroom I want mushroom.
ได้มาสี่ตัว หมดไป สองร้อยเหรียญ <laughs> ก็ สนุกสนุกนะคะทุกคน คือแบบ มีทั้งสกรีนแล้วก็มีแบบปักนะคะ เออสวย เนี่ยน่ารักดีอ่ะ ปกติจะหาไซส์คุณเคนยากมากๆนะคะ อันนี้มีไซส์นะ เรียบร้อยค่ะทุกคนก็เมื่อกี้พาคุณเคนไปช้อปปิ้งเรียบร้อย คุณเคนได้มาสองตัว นันได้มาสามตัว <laughs> ไม่รู้ใครพาใครช็อปนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่านันจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนาะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know your lips are golden, baby, get me high.